คุณ ปิยชนิดสุขจันทร์นะคะภริยาท่านรองกงสุลใหญ่ ท่านกงสุลใหญ่วันนี้มางานไม่ได้นะคะท่านติดธุระราชการที่ประเทศไทย นะคะดิฉันก็ขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านในค่ำวันนี้นะคะ สมาชิกสมาคมพยาบาลที่ช่วยให้งานของเราได้มีความสำเร็จในปีนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ สมาคมพยาบาลเราปีนี้เป็นปีที่สามสิบเจ็ดเราจัดงานขึ้นเพื่อหาทุนรายได้ให้กับสมาคมพยาบาลเพราะเรามีกิจการมากเกี่ยวกับการให้ทุนการศึกษาทั้งในประเทศไทยและในสหรัฐอเมริกา นะคะและยังมีกิจกรรมของเราทุกๆสามเดือนเกี่ยวกับการศึกษาให้กับชุมชนนะคะดิฉันก็จะขอเชิญ ก็จะขอให้ท่านทราบแล้วก็ โอกาสนี้ดิฉันก็ขอขอบพระคุณนะคะนักร้องชั้นแนวหน้าของชิคาโกเลยนะคะที่มาให้ความสำราญและเสียงเพลงที่ไพเราะซึ่งเราก็ประทับใจกันทุกท่านนะคะดิฉันขอขอบคุณ คุณอาชาวดีนาคปรีชานะคะนักเล่นเปียโนนะคะ คุณธนากรศิริอินทการนะคะผู้เล่นไวโอลิน ก็ น้องสุภาวดี ฤทธิเดช นะคะ คุณสุภรัตน์ แข็งกระจาย นะคะแล้วก็คุณ นายแพทย์ นายแพทย์สมภพสุวรรณกรสุวรรณมุกรค่ะข้างหน้าเลยค่ะ แล้วก็คุณที่ ดังที่สุดในชิคาโกก็คือคุณอิสพงษ์บรรณประดิษฐ์ค่ะซึ่งเป็นขวัญใจของชาวชิคาโกของเรา งานวันนี้สำเร็จด้วยดีดิฉันก็ขอขอบคุณคณะกรรมการเราขอมอบเครดิตวันนี้ผู้คนมาเต็มห้องเราดีใจมากนะคะ แล้วงานของเราก็ประสบความสำเร็จถ้าบกพร่องนิดถ้าบกพร่องดิฉันนายกสมาคมพยาบาลขอเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว นะต่อไปนี้ดิฉันก็ขอจะเชิญเปิดงาน ราตรีพยาบาลครั้งที่สามสิบเจ็ดนะคะ หลังจากงานราตรีพยาบาลก็ขอเชิญทุกท่านร่วมสนุกกับรายการของเราซึ่ง มีทั้ง บอลลูนแดนซ์ แล้วก็ ไนน์ทีนซิกตี้ นะคะซึ่งจะทำความสนุกแล้วก็ช่วย ลด น้ำหนักด้วย นะคะขอขอบคุณค่ะขอเชิญรับชมกับงานสมาคมพยาบาลเข้าสู่ราตรีพยาบาลครั้งที่สามสิบเจ็ดค่ะ ขอเชิญพยาบาลทุกท่านช่วยร้องเพลงมาร์ชพยาบาลนะคะงานนี้จะไม่มีเพลงมาร์ชพยาบาลไม่ได้ ขอเชิญทุกท่านร่วมสนุกด้วยกันนะคะ
อาจารย์ผมก็ชื่อ เวชชาชีวะ แล้วก็ภรรยาเขาอาจารย์สายเวชชาชีวะก็เป็นญาติ
พี่ต้องเตรียมมา